คุณป้อง ตัวตั้ง
อยู่ตรงนี้
แล้วผมสงสัยว่าคุณจอยคุณมาปักเขาทำไมคุณทีมเดียวกัน
ไว้ตั้งไว้
เราก็ต้องป่าเหรอ
คุณจอยมาด้วยเหรอ
ถือมาเลย
พี่ก็นึกว่าเอ๊ะมันป่าได้เห็นเขาป่ากันก็ป่าได้
โอ้ยถ้าขนาดนี้มึงก็เทราดหัวไล่เท่ง
ไม่ถึง ลงนรกนรกอ่ะ
เดี๋ยวคุณเท่งแข็งยังครับ
ยังครับ
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวตามสบายครับคุณเท่ง คุณเท่งยังไม่ได้ลงแข่งเหรอครับ
ยัง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
สองเป็นใคร
ส่งใครมาส่งใครมา
สีเงินนะฮะอ้าวมีเหล็กมีเหล็ก ทุกอย่างพร้อม เตรียมตัว พร้อมไป
ไป
ไป
ไปทั้งไกลเลย
ไม่เป็นไรครับ ร่วมสนุกกัน
ถูกต้อง เท่าที่ดู ใครใกล้กว่าครับ
เท่
คุณเท่งใกล้กว่านะฮะ
ใกล้กว่า
คุณหนองออกเลยครับไม่มีประโยชน์แล้วครับออกเลยครับไม่มีประโยชน์แล้วครับเหลือเท่งใกล้กว่าใครใกล้กว่าเท่งชนะเลยนะครับครับอ้าวทีมสามมาใครจะนอน
ถึง
พร้อม
วางแผนดีคนส่งดี
เอาอย่างนี้ก็ต้องโดนต่อนะฮะ
โดนอ้าว
ฟังเอ้ยขอก็แป่นสักอันก็แป่นเดี๋ยวเผื่อไปทำแทนเรา
ไม่ได้ทำอะไร
เจอแน่
การเอาแป้งมาเนี่ยต้องเอาแป้งบนบกอย่าเอาใต้บาดาลนะ
ผิดกติกาอย่างนี้ไม่ได้หรอก
คุณจะเอาใต้บาดาลมาทำไม
เสียดายครับมันใช้ได้อยู่
ทีมคุณบอลได้ไปหนึ่งครั้ง
เอาละครับสีน้ำเงินนะฮะจากเก้าอี้จะเริ่มก่อน ไปครับ
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ คนที่สองไงครับผมครับ
รู้ค่ะ
ไปเอาละครับไปแล้วครับ ไป โดนแล้วโดนโดนโดน ขายันยังไม่ไปเลย
เมื่อกี้ถีบแล้วแล้วขาสั้นขาสั้นไง ถีบแล้วกระเด้งออกอ่ะ
ไปยันไปแล้วเหรอ
แรงไปแล้วค่ะแรงขาไม่เท่ากับเก้าอี้
หลับตานิดนะฮะ
ตา เดี๋ยว
อะไร
หยิบถังไหน
อ่ะก็ลงตุ๊กกี้ออกครับเพราะว่าอันนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเหลือยังอยู่นะฮะเหลือใครครับคุณหม่ำใช่ไหมครับ
ยกขายกขา
อะไรนะ
ยกขาเหยียบไปนี่เลย โอ้ตรงนี้ไม่ได้เอาขาไว้นี้
เหมือนออกลูก
ก็ เขาไม่เป็นนะโหน่งเป็นโหน่งนั่งเลย
เขาขอร้องมาเขาขอร้องมา คุณเรียกร้องใช่ไหมจ๊ะ
พร้อมไปแล้วครับเชิญแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคุณมองคุณเห็นวงมันอยู่ตรงนู้นไหมครับ
เห็นครับ อะไรของพี่เนี่ย ไอ้เห็นไปไหนเนี่ย
ล้อไม่ balance
เมื่อ
ได้ยินที่เขาสั่งไหมบอกว่าโหน่งไปตายเอาดับหน้า
ไม่เห็นแรงมาปุ๊บหนีไปนู่นเลยกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละ
นั่งเลยนั่งเลย
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะได้ทุกคน
มันยังไม่หมดจริงเหรอ
เอานิดเดียวพอเดี๋ยวมันเลอะพี่
นิดนึง
เล่นดีๆ
อันนี้เดียวไงอ่ะ
แขนเขินก็ได้เนี่ย
เฮ้ยไม่
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
ดินสอพอง
หนึ่ง สอง สามฮึบ
ไอ้เจ้
เขาให้ทาลงมึงทาเสย
สถานที่นี้มันคือนรก
ไม่ใช่คุณจะลงแข่งอยู่ป่ะครับ
นรกแข่งอยู่ครับ
ผมอยากเจอครับ
ได้เลยทุกเมื่อลง
ได้เลย
ผู้ชนะคือคุณแมวได้เป็นหนึ่งครั้งค่ะ
พร้อมนะฮะ สุดท้ายแล้วพร้อม
ป้า
ไป
นี่ถือว่าคือจุดทำโทษ เราต้องเล่นเล่นไปเล่น
แล้ว
โอเคนะครับโอเคครับ
หนึ่งอยู่นี่ต่อไปครับสีแดงเหรอ
พี่จอย
แดงค่ะ
จอย
พี่จอยก่อน
อะไรพี่
จอยไม่ต้องพักผ่อนเดี๋ยวพี่เอง
พี่เองเหรอ
โอเคโอเค
ต้องเลย
พร้อมดูสีแดงนะครับว่าจะเลยขอบนอกได้หรือเปล่าไป ยังเลยมากกว่าเขาอีกอ่ะมันพลาดยังอยู่เส้นขาว
น้องเข็นไม่ตรง
โดนโดน
โดนโดนโดน
โดนโดนโดน
พี่เคยทำร้ายใคร
ไม่มีค่ะไม่มีทำร้ายใคร
โดนโดนโดน
ทำงานก็คือทำงาน
เอาละเชิญ เอาเดี๋ยวเจอถังนี้ก่อนเลยเหรอ
มันต้องโดนอยู่แล้ว ไม่รู้เรื่องสิ
จะแม้หน้ากากเทวดา
ไม่น่ามารับพ่อแทนเลยจอย
ยังไม่จบ
สีน้ำเงิน
เท่งนั่งนะครับ
ได้
ถ้าเข้า
ใครนั่งอ่ะตอนสวรรค์เท่งนั่งเหรอ โอ้พอทน
เอาถังของพี่เท่งลงไปด้วยดิพี่
รวมกัน
ถังเขาอะ
ถังไฟแดงๆเนี่ย
ถังพี่เท่งค่ะเท่งเขา
เท่ง
อันนี้มันถังบาดาลนะ
กำนันไทยก่อค่ะ กำนันติดจรวด
เดี๋ยวเท่งพี่ขอซ้อมทีนึง
แต่อยากจะบอกพี่หม่ำว่าเมื่อกี้เนี่ยแป้ง มันร้องดิดไม่ได้
เหรอ
ไม่อยู่ตรงนั้น
เหรอ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
พร้อม พร้อม ไปไปครับไป ไป
โอ๊ยหน้าตาแปลกจริงเนาะ ตัวอะไรตัวอะไร
รอให้แห้งนะฮะเราจะไปตั้งหน้าบริษัท
พอแล้วพอ
โอ้
อย่าลุก
น้ำไม่ใช่ น้ำ
อย่าลุกยืนเฉยๆยืนเฉย
โอ้ยน้ำเย็น คนเราแต่เวลาเห็นคนล้มคนอะไรต่างมันทำไมมีความสุขสดชื่นเพราะอะไรเนาะ
พี่สรุปเลยว่าใครแพ้ชนะขนาดนั้น
ๆอ่ะ
ไปตรงที่เขาได้นะไป
รอบครั้งอีกหนึ่งครั้งนะคุณเบลได้ไปอีก1 คะแนน รอบนี้นะคะคุณเบลมีคะแนนแล้ว1 คะแนนในรอบนี้นะคะคุณบอล0 คะแนนและคุณจอย0 คะแนนค่ะ
อ้าวแล้วโคตรเจอกันนะครับจะได้งาน Sunshine Day ผมมีรถอยู่คันหนึ่ง จับจังหวะยังไงก็ได้เมื่อพร้อมคุณต้องวิ่งทะลุรถผมให้ได้
ฮะ
ได้หรือไม่ได้
ลมแห่งความคิดถึงลมแห่งความรัก เรารักสิ่งของใดสิ่งของนั้นก็ต้องรักเราต้องมาหาเรา
ชิงร้อยชิงล้านSunshine Sunshine Day หาคนชมคลิปล่ะครับ
เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอน แต่ว่าดูคะแนนสนุกกว่านะคะ ตอนนี้คุณเบลมี1คะแนน และคุณบอลมี0คะแนน ส่วนคุณจอยก็0คะแนนค่ะ รอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมี
หาคนชมคลิปเรื่องราวของทุกๆคนเลยนะฮะ แล้วก็มาดูคลิปทั่วโลกท่านผู้ชมด้วยนะฮะ มาสนุกกับเรา3ชั้น เชิญมานี่เลยมานี่เลย ชุมชนคลิป
หัวหน้าคลิป
หัวหน้าคลิปมาเลย
แหม
นี่อย่างนี้อะไรเนี่ย
เล่นหลัง
อะไรครับนี่
เล่นข้างหลัง
มะพร้าวมั้ง
ลองดูก่อน ต้องโยนฮะต้องโยนให้มันเข้าฮะไม่ใช่วางอย่างนี้ฮะโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้หลายลูกกัน
ขอให้เด้ง
กระเด้งเข้ามา
กระเด้ง
กระเด้งกระเด้งฮะ
ลองดูดิ
โอ้ย
ไม่เอาทั้งโลกเลย โอ้ยไม่เอาทั้งโลกเลย
ลูกไหม สักลูกไหมผมว่าดูเลยดีกว่าไหมจะทำอะไร
มัน
เดี๋ยวจะบอกอะไร จะบอกอะไรน้อง
มีคนที่ทำได้ฮะเด้งทุกอย่างแล้วลงทุกลูก
อ่ะดู
ถือว่าสุดยอดเลยนะ
โอ้โหสอง
ยังก่อน
กินน้ำมันเหนือกว่านี้
อึ๊บ โหยนิดเดียว
ลองดูเฉย
อันนี้เอาจริง
นี่เอาจริง
เออ
เดี๋ยวระวังอะไรคุณตุ๊กกี้
คลิปที่หนูเอามา